สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพี่ดาหรือแม่ดาแม่นปั๊วนะคะวันนี้พี่ดาจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีมังกรนะคะประจำเดือนพฤศจิกายนหกสามนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพร่างกายนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะก่อนอื่นเลยนะคะพี่ดาขอแชร์คนละหนึ่งแชร์ค่ะเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่ดาแม่นปั๊วนะคะพี่ดาจะจะกราบขอบพระคุณมากเลยนะคะท่านใดที่แชร์ให้พี่ดาขอให้รวยรวยรวยทุกคนเลยนะคะอ่า อันดับแรกเลยคือเรื่องงานนะคะของชาวราศีมังกรนะคะชาวราศีมังกรในช่วงนี้นะคะการงานคนที่ทำงานประจำนะคะการงานถือว่าเหนื่อยมากนะคะเพราะว่าเจ้านายให้อาจจะให้งานเราเยอะหน่อยแต่เขาก็เอ็นดูท่านนะคะในเรื่องการงานนะคะแล้วก็ อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปข้างนอกมั่งอะไรมั่งไปหาโปรเจกต์ใหม่ๆนะแต่ก็ถือว่าคุณลงตัวนะคะเจรจาอะไรเกี่ยวกับงานถือว่าคุณลงตัวนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะเรื่องการเงินการเงินของคุณบอกได้เลยว่าการเงินสะพัดเข้าสะพัดออกนะคะมีเรื่องจับจ่ายใช้สอยเยอะแยะมากมายนะคะแต่คุณก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ เป็นผู้ชายมีเนื้อนะคะถวมถ้าเป็นผู้หญิงก็คือรุ่นข่าวพี่หรือข่าวแม่นะคะที่จะคอยส่งเสริมหรือว่าช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณนะคะในเรื่องการเงินนะคะแต่เรื่องความรักความรักบอกได้เลยว่าชาวราศีมังกรนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ถือว่าเห็นอกเห็นใจกันนะคะแล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะอยู่ตรงไหนก็คิดถึงกันนะคะในช่วงของเดือน พฤศจิกายนนี้นะคะแล้วก็ มีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อหนุนกันได้ดีมากนะคะส่วนเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะสุขภาพร่างกายให้ระวังเกี่ยวกับหวัดภูมิแพ้ปวดหัวไมเกรนฟันนะคะเล็กน้อยๆนะคะไม่ได้เรื่องอะไรใหญ่โตเลยนะคะการเสริมดวงแก้แก้กรรมนะคะหรือจะทำให้หน้าที่การงานเราดีขึ้นความรักการเงินนะคะก็ถือว่าคุณก็ไปเติมน้ำมันตะเกียงหน่อยหรือ ไปที่วัดนะคะถ้ามีระฆังหรือว่าฆ้องอะไรอย่างเงี้ยคุณตีเลยนะคะดังๆเลยนะคะโอ้โหชื่อเสียงของคุณจะกว้างไกลมากนะคะนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ พี่ดาขอขอบพระคุณนะคะที่ใครที่มาดูคลิปพี่ดาในวันนี้นะคะวันนี้พี่ดาก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ